จากศูนย์จัดจำหน่ายตู้พระไตรปิฎกทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับพี่ชนทิชานะก็จะมาแนะนำตู้พระไตรปิฎกขนาดใหญ่นะครับ ราคาตู้หลังนี้ 24,000 บาทนะครับ เป็นตู้ไม้สักทั้งหลังเดินลายเส้นทองนะครับจำนวนชั้นทั้งหมดก็จะมีอยู่ 6 ชั้นด้วยกันนะครับสำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ 91 เล่มภาษาไทย ราคาหนังสือพระไตรปิฎก 91 เล่มเนี่ยราคามูลนิธินะครับจะอยู่ที่ 25,000 นะครับ ส่วนราคาตู้หลังนี้งานไม้สักแท้ๆทั้งหมดนะครับ 24,000 บาทนะครับ เราต้องบอกว่างานนี้นะครับเป็นงานมือทั้งหมดนะครับลวดลายทองที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นงานเดินลายเส้นด้วยมือทั้งหมด เพิ่มความแข็งแรงสวยงามด้วยการดามคานไม้สัก เป็น character ประจำของทางศูนย์นะครับสำหรับท่านใดนะที่สนใจตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อกับทางศูนย์ได้ นอกเหนือจากตู้แล้วนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของตกแต่งห้องพระแบบต่างๆนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ